โอเคนะผมก็สวัสดีครับอยู่กับผม LEK RB นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆโหลดเกมนะผมที่เป็นแฟนการ์ตูนเป็นคนสร้างนะครับผมแล้วก็คือเกม HERO TIME หรือที่เกมที่ผมเล่นลงคลิปไว้ ไม่นานมานี้นะผม ก็จะมาสอนเพื่อนๆโหลดกันนะครับผมอย่างแรกเลยเพื่อนๆก็จะต้องเข้าลิงก์นะผมมาที่หน้านี้เลยนะผมถ้ากดเข้าลิงก์มาก็จะมาโผล่ที่หน้านี้เลยนะผมส่วนลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ได้ใต้ description เลยนะครับผมหรือถ้าใครกดใต้ description ไม่เห็นก็ดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะผมให้เพื่อนๆเข้ามานะผมพอเพื่อนๆกดลิงก์นะผมก็จะเข้ามาอยู่ที่หน้านี้เลย และให้เพื่อนๆนะผมเลื่อนลงมานะครับมันจะมีนะผม HERO TIME Windows ก็คือ เป็นเกมในเวอร์ชันของ PC นะครับผมหรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับผมแล้วก็เป็น HERO TIME Mobile นี่ก็เวอร์ชันในมือเวอร์ชันมือถือนะครับผมใครใครเพื่อนๆคนไหนที่กดลิงก์ในเวอร์ชันมือถือก็กด ดาวน์โหลด สองอันล่างนี้ได้เลยนะเพื่อนๆ ถ้าได้หรือไม่ได้ยังไงก็ เอาไว้เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะผมส่วนผมเนี่ยจะดาวน์โหลด PC นะครับผมเพราะว่าผมเล่นในคอมนะ ก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับผมพอกดแล้วเนี่ย ก็จะขึ้นประมาณนี้นะผมรอสักครู่นะ กดดาวน์โหลดไปแล้วนะครับผมรอสักครู่น่าจะดาวน์โหลดนะ ปุ๊บนี่นะผมมันก็จะดาวน์โหลดขึ้นมาไว้ตรงนี้นะผมตัวไฟล์เนี่ยมันจะ ชื่ออ๋อนี่นะผมตัวไฟล์จะเป็น 04.4 นะครับผมก็โหลดนะครับผม โหลดจนเสร็จเลยนะครับเพื่อนๆแต่พอผมโหลดไปแล้วนะเดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆนะผมไปดูไฟล์ตอนดาวน์โหลดเสร็จกันแล้วเลยนะผม อันนี้เป็นเวอร์ชัน4.4 ล่าสุดนะผมถ้าผมตัดไปแล้วเพื่อนเจอเวอร์ชัน4.3 ก็ไม่ต้องตกใจนะผมโหลดเวอร์ชันเก่าไว้นะครับ โอเคแล้วก็ไปดูตอน ดาวน์โหลดไฟล์นี้เสร็จแล้วก็ไปดูวิธีการต่อไปกันเลยนะผม โอเคนะครับผมเพื่อนๆนะพอเพื่อนๆดาวน์โหลดไฟล์นะผมเสร็จนะผมของเพื่อนๆดาวน์โหลดเสร็จอาจจะเป็น 4.4 นะครับผมก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มาเลยนะผมมาพอเพื่อนๆได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับผม ก็ให้เพื่อนๆนะผมกดคลิกขวาที่ไฟล์ตัวนี้และกด extract here นะผมหรือว่าแตกไฟล์นะผมที่นี่นะครับผม ก็เพื่อนๆกดแตกไฟล์ไปเลยนะผมปึ๊บ พอเพื่อนๆกดแตกไฟล์ปุ๊บเพื่อนๆก็จะได้ไฟล์ที่เป็นรูป โฟลเดอร์นะครับผมหรือว่าแฟ้มสี เหลืองนี้ออกมานะครับผมก็รอสักครู่นะครับ โอเคนะผมพอเพื่อนๆแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่ไฟล์นี้นะครับนี่ตัวเกมก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะผมที่เขียนชื่อว่า HERO TIME นะผมก็ให้เพื่อนๆกดเข้าไปเลย นะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับผมแค่นี้เองนะครับการดาวน์โหลดเกมนี้ก็เสร็จแล้วในเวอร์ชั่นของ PC นะผมมาสอนเพื่อนๆนะผมโหลดในเวอร์ชันของ PC ก่อนนะผม ในมือถือเนี่ยอาจจะ ยังไงเดี๋ยวแล้วอาจจะมีเพื่อนๆคนอื่นนะผมสอนนะครับ แต่ผมก็มาสอนโหลด PC นะครับผม ถ้าเรียกร้องมาเยอะๆผมก็อาจจะสอนนะครับผมแต่ว่า อันนี้แล้วก็มาสอนในเวอร์ชันของ PC ก่อนนะฮะ นะรอสักครู่แล้วก็เข้ามาแล้วนะผมนี่ Made with Unity นะครับผมตัวเกมก็จะเปิดมาอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย recommend control US control operator from reference นะผม จริงๆนะผมเกมนี้เนี่ยถ้าโหลดใน PC มันจะเป็นเวอร์ชันของจอยนะผมมันจะ ไม่ได้คือไม่ได้มีแบบว่าบอกตัวปุ่มของคีย์บอร์ดนะแต่ยังใช้คีย์บอร์ดได้นะผม นี่พอโหลดมานะผม ตรงนี้มันเป็น 4.2 ละ นะผมก็เวอร์ชันเก่าก็ไม่เป็นไรนะผม โอเคพอโหลดเสร็จนะเพื่อนๆก็จะมีหน้าตาอย่างนี้นะผมอันแรกก็จะเป็นโหมด Play นะ Normal ก็จะมีด่าน Normal นะผมซึ่งเป็นด่านปกตินะผม Original Appearance ก็คือปกตินะครับ ด่าน Hard ก็จะ ศัตรูก็จะ เก่งขึ้นนะผมแล้วก็ไม่มีเลือดเนี่ยเลือดเอเลี่ยนเราก็จะไม่ Recovery ด้วยนะผมก็คือตาย ง่ายเลยยากเลยนะผมถ้ากลับร่างเป็นแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนเลือดก็จะไม่รีนะผมกลับร่างเป็นคนเลือดก็จะไม่รีนะ โอเค overcharge เอ้ย ก็ผิดอ่ะ โอเคนะเพื่อนๆเมื่อกี้ก็เกิดเหตุการณ์ขัดข้องผิดพลาดทางเทคนิคหน่อยนะผมเข้าเกมไปเลยเมื่อกี้นะครับผมไม่ใช่แล้วนะ overcharge นะผมก็จะเป็นแบบ no energy นะแบบ life drop นะผมชีวิต drop ก็จะไม่มีนะผม when เมื่อไหร่ที่ transform นะผม when only when 1 HP point นะผมก็คือจะมีเลือดแค่1 HP นะผมอันนี้ไม่แน่ใจแต่ random automatic ก็คือมันจะ random alien ให้นะผม free roam นี่ all alien นะผมก็คือจะมีเอเลี่ยนทุกตัวนะผมแต่ก็จริงๆก็ไม่ทุกตัวหรอกนะครับ อันนี้คือปุ่มกลับนะแล้วก็ disable tutorial ก็คือเวลาเข้าไปเนี่ยถ้ากดติ๊กเนี่ยจะไม่มี tutorial ขึ้นมาขวางนะหรือว่าบังหน้าจอนะเพราะไม่น่ารำคาญนะ โอเคนะสำหรับใครที่อยากเข้าไปแล้วแบบไม่ต้องมาสอนนะผมก็กดตรงนี้ได้แต่ว่าจริงๆให้มาสอนก่อนก็ได้นะผมให้เกมมันสอนช่วงแรกก่อนเพื่อนๆจะได้ทำเป็นนะผมจริงๆแต่ว่าเวลามันสอนเนี่ย มันจะไม่ใช่ปุ่มในคีย์บอร์ดนะผมจะเป็นปุ่มในจอยนะก็อาจจะเพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจบ้างนะผมก็ดูคลิปผมได้ก็ เวลาผมเล่นผมก็นะครับผมกดมั่วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็มีคลิปที่ผมเล่นก็สามารถกดได้อยู่นะครับ ไปแล้วก็ไปดูมินิเกมนะผมนี่ Survival นะผมจะเป็นการใช้ Use Potential นะผมsurvive wave of enemy นะผม will progressing through the classic protector of Earth map นะผมบนโลกนะ Automatic you will get this unlock new alien ก็คือเอาง่ายๆคือด่านนี้นะผมมันจะเป็นด่านที่เอาไว้ unlock เอเลี่ยนใหม่ๆนะผมจะมีเอเลี่ยนใหม่ที่ผมยังไม่มีก็คือมัมมี่นะผมหนึ่งแล้วก็ตัวของวายที่เป็นเถาวัลย์นะพืชๆนะผมตัวเถาวัลย์พืชๆแล้วก็ไอ้มัมมี่ที่เป็นตัวนั้นนะครับ ขนาดผมอันนั้นผมยังไม่ปลดล็อกนะ ก็เดี๋ยวใครอยากดูนะผมก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เดี๋ยวผมจะมาฟาร์มนะผมด่าน Survival แล้วก็ปลดล็อกเพื่อนๆได้ดูกันนะผมต่อไป Versus นะผมอ้าวกดผิดอีกแล้ว โอ้ โอเคนะผม Versus ก็จะเป็นโหมดที่เอาไว้เล่นกับเพื่อนนะผมแต่จริงๆ มันนะ เนี่ยนะผม combo list เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมจริงๆอันนี้น่าจะคลิกซ้ายนะผมคลิกขวานะคลิกซ้าย2ทีนะคลิกขวา2ที แต่ปุ่ม A กับ B เนี่ยผมไม่แน่ใจ B น่าจะเป็นตัว R นะผมใช่ B เป็นตัว R นะครับ ตัว R ในคีย์บอร์ดนะตัว A นี่ไม่แน่ใจนะครับผม เพื่อนๆลองไปกดดูนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ นะครับผมแล้วผมกลับก่อนกลับเมนูก่อนนะครับผม แล้วผมก็จะมาบอกวิธีนะผมการปลดล็อกเอเลี่ยนนะครับไปดูที่ option แล้วกัน จริงๆดู skin ก่อนก็ได้นะครับผม แต่จริงๆ skin เพื่อนๆไปดูกันเองได้เลยนะครับ อยู่ในทั้งคลิปหลักคลิปรองนะผมมีไว้หมดแล้ว นี่ Alien X นะครับผมนี่มี skin เบน23 Galactic สีทอง Golden นะครับแบบ Spitter ก็มีเบน23ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะผม Galactic Golden นะผมนี่ แล้วผม Default นี่ Golden นะผมสีทองโคตรเท่อะบิโดเบนหมื่นนะผมเบน Default เบน Galactic นี่สีทอง นะครับผมดิโต้ดิโต้ทองดิโต้นี่อัลเบโดนะครับผม เบนหมื่นนี่ร่างนี้นะผมไปอายกายนะผมสีทองอย่างเท่สีดำก็เท่นะอวกาศ Dark Host นี่นะผมมีร่างนี้ด้วยนะแคนนบอล นี่ร่างดำมุมดำเมี่ยมเลยอ่ะอุ้ยสีทองอย่างสวยนะครับผม นี่อัลเบโดนี่เป็นหมื่นนะครับ เบนวูฟนะครับผมนี่ มี default นะผมนี่ร่างทองหมาป่าทองคำโกดฟิกโกดฟิกดำอย่างเท่อะอัลเบโดนะผมโกดฟิกร่างนี้โคตรเท่อะ Galactic อันนี้ก็เท่นะผมแล้วก็โกดฟิกทองนะเพื่อนๆลองมาดูกันได้เลยเบนหมื่นก็จะเป็นตัวดำๆหน่อย นี่มีตัวสีเหลืองด้วยนะผม Golden นี่จะเป็นตัวสีทองนะผมสำหรับลายดำ นี่นะผมตัวลิปจอนะครับก็มาดูเร็วๆเลยฟิวชั่นนี่นะผมลิปจอร่างฟิวชั่นนะ นี่อย่างเจ๋งอะฟิวชั่นกับพี่บาสนะผมซึ่งออกมาแบบว่าออกมาแย่ผมแย่ผมเป็นการฟิวชั่นที่อับ ทุเรศไปหน่อยนะครับ <laughs> นะครับเราไปดู forearm น่าจะมีนะนี่นะครับถ้าไม่อยู่ที่ string file น่าจะอยู่ที่ forearm นะผมนี่ร่างไอฟิวชั่นกับไอ้นี่นะผมนี่ string file ไป นะครับนี่เบนหมื่นนี่ forearm ลากเยอะอยู่เหมือนกันบราซิลนี่เบนโฟเบนนี่มีร่าง dark ด้วย นี่นะผม default four arm ร่างโคตรเยอะอ้าวร่างแบบไม่มีสี่แขนแล้วร่างสองแขนไอ้นี่ร่างฟิวชั่นนี่ไง four arm ร่างสติงไฟนะผม four arm ร่างผสมร่างกับสติงไฟนะครับนี่ golden นะครับ ตูนนี่อุ้ยมีอุ้ย four arm ร่างเยอะนะ นี่ครับผมเกมมาเทอร์นะ เอ็กซ์เลเรสนะครับร่างเป็นหมื่นแต่ผมชอบสีแดงมากเลยโคตรเท่นะครับสีทองก็เท่นะแต่นี้ยิ่งเท่ใหญ่เลย นะผมนี่ Diamond Head Diamond Head Golden สวยนะสวยนะ โอเคไวมัดนะผม ฮิบาร์ดีร่างเป็นหมื่นนะผมร่างอาบิโดก็สีเปลี่ยนสีเบน23ก็เป็นสีฟ้านะ มันเท่ตรงนี้แหละครับผมนี่ร่างสีทองก็เท่นะไฟสีทองมันโคตรแบบโคตรหรูอะดูโคตรหรูฮารูฮาลามากเลยนะฮะ ตัวเบนก็จะมีอาบิโดนะผมเบน23นะ อันนี้เบนโลนนะผมเบนบราซิลคานิทิกนะผม default Galactic นะครับผม Galactic อันนี้ golden ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ skin ไป option นะผม option แรกเนี่ย นี่ option กราฟิกนะเพื่อนๆก็สามารถกราฟิกกด High Quality นะผมคูณ1อันนี้ก็เป็นหน้าจอนะ on อย่างนี้ก็เปิด on มาแล้วนะครับไม่ต้องยุ่งกันอะไรมากเกมก็มีแค่นี้ผมโชว์ FPS กับ ไม่ต้องโชว์ก็ได้นะผม Jump Assist แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ Audio ก็ไม่ต้องปรับอะไรมันมา default ของมันก็ปกตินะผม อีกอันนึงเลยคือนี่ debug นะผมอันนี้เป็นจำเป็นมากนะผมจะสอนนะผมเพื่อนจริงๆไม่ได้เชิงสอนหรอกอันนี้ตรง debug นะครับผมมันจะเป็นเหมือน master control หรือว่าเป็น bug หรือว่าเป็น เขาเรียกว่าสุดยอดนะผมที่ทำให้เพื่อนๆเป็นอมตะนี่คืออมตะนะผม invisible ก็ให้กด on นะครับกด on จะเป็นอย่างนี้เลยขึ้นว่า on นะครับถ้าใช้งานอยู่นะ fly friendly fly นะผมก็อาจจะ มอนไม่ตีหรือเปล่าวันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันบินได้ไม่แน่ใจเหมือนกันลองไปดูกันนะผมแต่ Master Control นี่คือเอาไว้นะผมควบคุมเอเลี่ยนได้แบบว่าขนาดแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนก็สามารถควบคุมเอเลี่ยน เลือกเอเลี่ยนตัวอื่นได้แล้วก็แปลงร่างได้เลยนะผมไม่ต้องกลับร่างเป็นเบนนะอันนี้ all alien ก็คือจะมี alien X นะผมอันนี้ผมไม่แน่ใจเพื่อนๆลองมากดดูนะไม่รู้ว่ากด on ของ Master Control เนี่ยจะเห็น Alien X เลยหรือเปล่าหรือว่ากด all alien ถึงจะเห็น Alien X นะครับผมเพื่อนๆก็มากดสักตัวนึงนะผม2อันนี้ก็ได้เปิดพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็เข้าเกมนะจริงๆเข้าเกมเพื่อนๆต้องมาปรับอีกทีหนึ่งนะผม นะครับเวลาแบบกด play เข้าไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องมาปรับอยู่ดีนะผมกด ESC นะนี่อันนี้เป็น English กับภาษาเขา about ก็เป็นเกี่ยวกับ เป็น intro อะไรเนี่ยเวลา play นะผมเดี๋ยวผมกด play ให้ดูนะ เวลาเพื่อนกด free roam แล้วเพื่อนๆอยากเล่นเอเลี่ยนทุกตัวนะผมจริงๆก็ไม่เกือบทุกตัวหรอก ถ้ามีเวบิกมาเนี่ยจะเฟี้ยวมากเลยนะ โอเคนะพอเพื่อนๆเข้ามาในตัวเกมเนี่ยเพื่อนๆต้องปรับอีกทีหนึ่งนะครับอ้าวกลายเป็นเบนทองซะแล้วเว้ย ทองอลามเลยวะนะครับก็กด ESC นะครับแล้วไปที่ Option นะครับผมแล้วก็กดไปที่ Debug เห็นไหมว่าเพื่อนๆมันจะไม่ on นะเวลาเพื่อนทุกครั้งที่เพื่อนๆเข้าเกมมาต้องมาปรับก่อนนะผม เพราะว่ามันจะแยกกับข้างนอกนะปรับข้างนอกมาข้างในมาเข้าเกมใหม่ก็ต้องมาปรับใหม่นะครับนี่กด on ไว้ นะ โอเคเดี๋ยวผมจะมาดูนะเพราะว่ากด on Master Control เนี่ยมันจะเห็น Alien X ไหมซึ่งผมว่าน่าจะไม่เห็นใช่ ต้องกดที่ All Alien นะผม ไปที่ Option Debug All Alien น่าจะเห็น Alien X แล้วนะครับ ก็โอเคประมาณนี้นี่กดตัว Q นะโอเคนี่ Alien X นะครับผม แปลงร่างก็จะเป็น Alien X ร่างสีทองนี้เลยนะครับผม อย่างเท่อะเดี๋ยวผมมีคลิปทำคลิปรีวิว Alien X ไปแล้วนะผมนี่ skill นะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมคลิปนี้มีเท่านี้แหละจ้ามาสอนโหลดแล้วนะใครที่อยากให้ผมสอนโหลดในมือถือก็รออีกสักแป๊บหนึ่งนะจ๊ะคลิปนี้มาสอนโหลดใน PC ก่อนนะผมไว้เจอคลิปต่อไปคลิปนี้มาเท่านี้จ้ะไปแล้ว